สวัสดีครับชาวราศีมังกรนะครับต้อนรับสู่ไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับคอนเทนต์นี้นะครับชาวราศีมังกรเนี่ยในอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาคมนะครับดวงของท่านจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากกด subscribe นะครับไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับแล้วก็ TikTok นะครับไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ The lottery Band ย้ำว่าลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมทุกวันเลยชาวราศีมังกรครับไพ่อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะครับไม่เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงโดยรวมไม่ส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ดวงส่วนตัว description ด้านล่างเลยครับผม มาดูใบแรกนะครับอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอเค Justice ครับอาทิตย์นี้จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องเอกสารสัญญาครับ 9-16 ตุลาใครที่ทำเรื่องอะไรไว้ทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะได้รับการชัดเจนได้รับไปในทิศทางที่ดีครับหรือใครที่มีคดีความเนี่ยก็จะชนะในเรื่องคดีความกฎหมายแน่นอนครับชาวราศีมังกรครับแล้วในเรื่องของทั่วๆไปเนี่ยท่านรู้สึกว่ามีอำนาจมี power ยิ่งขึ้นแล้วค่อนข้างจะได้รับความยุติธรรมนะครับหลังจากที่อาจจะ ไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมมาเนิ่นนานนะครับก็โชคเข้าข้างท่านครับชาวราศีมังกรครับ ต่อไปนะครับเป็นสถานการณ์ความคิดของชาวราศีมังกรนะครับในวันที่ 9-16 ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอเค เป็น2เหรียญครับก็ช่วงนี้ก็ 9-16 ตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่ท่าน balance เรื่องชีวิตหลายๆอย่างด้วยอาจจะแบบ balance ได้ดีใช้ชีวิตได้ดีหรือการหมุนเงินภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะได้มาให้ท่านรู้สึกต้องจัดการต้องแก้ไขนะครับแต่ท่านจะทำได้ดีทำได้โอเคแล้วก็เกิดความเขาเรียกว่าคล่องตัวขึ้นในสถานการณ์การเงินครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการเงินโดยตรงของชาวราศีมังกรนะครับในอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ขอไพ่ออกมาแม่นยำด้วยนะครับ เป็น Magician ครับโอ้โหมาอย่างนี้ก็สดใสเลยครับเงินที่ท่านทำต่างๆเนี่ยเรียกว่าการเงินเข้ามาดีนะไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นความสามารถของท่านหมดใครที่รองานแน่นอนคุณจะได้งานและนำมาซึ่งเงินที่ดีด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับชาวราศีมังกรนั้นขออวยพรให้โชคดีด้วยนะครับชาวราศีมังกรเรื่องไพ่เงินเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับอาจจะยังไม่เห็นคืออาจจะไม่ใช่ไพ่เงินโดยตรงแต่เหมือนว่าความสามารถที่ท่านมีที่ท่านทำลงไปเนี่ยก็จะนำมาซึ่งตัวเงินให้ท่านชาวราศีมังกรเนี่ยได้กินได้ใช้ได้หยิบได้จับใจใช้สอยได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับผม ต่อไปครับในเรื่องของสภาวะสังคมนะครับเพื่อนฝูงชาวราศีมังกรเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอเค King of Wands ครับช่วงนี้อาจจะต้องทำงานร่วมกับคนเยอะทำงานร่วมกับคนหมู่มากหรือท่านเองเนี่ยอาจจะเป็นพ่องานแม่งานเป็นเจ้าโปรเจกต์นะครับหลายๆอย่างเนี่ยต้องดำเนินการด้วยตัวท่านเองนะครับอาจจะต้องริเริ่มแล้วก็เรียกว่าการรวมทีมรวมกลุ่มรวมคนกันมาทำและจะก่อเกิดความสำเร็จก่อเกิดทางที่ดีครับหรือใครเป็นคนตกงานอยู่เพื่อนที่อาจจะเป็นไปได้งานดีไปได้ตำแหน่งที่ดีอาจจะชักชวนท่านเข้าไปทำงานท่านเข้าไปแบบ เขาเรียกว่าไปช่วยเหลือกันเนื่องจากเคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับเรื่องการงานนะครับผม ต่อไปครับเป็นเรื่องของที่บ้านนะครับและครอบครัวชาวราศีมังกรเนี่ยในอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ 9-16 ตุลา จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เป็น The Star ครับช่วงนี้อาจจะมีการแบบซื้อของเข้าบ้านซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านหรืออาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับเพื่อจัดการตกแต่ง renovate บ้านนะครับผมหรือที่ไทยที่ทำอะไรอยู่กับที่บ้านทำธุรกิจที่บ้านออนไลน์ออฟไลน์ก็แล้วแต่จะได้รับชื่อเสียงจะได้รับการเป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรเป็นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเป็นไพ่ที่ออร่าของที่บ้านท่านหรือฮวงจุ้ยอะไรอะไรที่บ้านท่านมันดูแบบโดดเด่นปรับดีปรับโอเคนะครับและนำมาซึ่งการโชคลาภและเงินทองครับ ต่อไปนะครับชาวราศีมังกรในเรื่องของปุตตะนะครับเรื่องสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆของชาวราศีมังกรเนี่ยในวันที่ 9-16 ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำครับ โอ้ Two of Cups ครับผมว่าคนโสดเนี่ยอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาเรียกว่าเป็นคู่แท้หรือเป็นคนที่ท่านนี่แหละคนที่ท่านตามหาหรือเขานี่แหละตามหาท่านมาเนิ่นนานก็จะได้เจอสิ่งดีๆครับเจอเขาเรียกว่าคู่แท้อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นคบ แล้วยาวไปถึงแต่งงานเลยเป็นได้นะครับผม รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ท่านจะอิ่มเอมกับความรักยิ่งขึ้นนะครับชาวราศีมังกรเนี่ย Two of Cups เข้ามานะครับมีคนดีๆให้ท่านเลือกนะครับผมต่อไปอุปสรรคปัญหาที่ต้องเจอในอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับมาดูกัน ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ King of Cup ครับอาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะใจดีก็จริงแต่อาจจะช่วยเหลือท่านไม่ได้ปกป้องตัวท่านชาวราศีมังกรไม่ได้นะอาจจะทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกว่าไม่เป็นไปอย่างที่ตามที่ต้องการไม่เป็นไปอย่างที่ควรนะครับหรือเรื่องที่อึดอัดใจรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับชาวราศีมังกรเป็น สิ่งที่ต้องสู้ต่อสู้กันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นโอเคแหละอาจจะให้กำลังใจได้แต่อาจจะช่วยเหลือท่านอะไรไม่ได้มากเพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับอาทิตย์นี้ ต่อไปในเรื่องของความรักโดยตรงนะครับคนโสดและคนมีคู่นะครับ จะเกิดเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับชาวราศีมังกรครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ เปิดออกมาเป็น Nine of Swords ครับ เป็นอัศวินเนี่ยเขาเรียกว่าคนโสดเนี่ย อาจจะมีคนทางไกล เป็นลักษณะพูดไม่หวานแต่จริงใจการกระทำชัดเจนมาหาคุณหรือมาพบเจอคุณชาวราศีมังกรนะครับสำหรับคนโสดนะหรือคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้อาจจะแฟนของท่านอาจจะห่างเรื่องเขาเรียกว่าห่างเหินเรื่องทำงานนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกับท่านสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากด้วยว่ามีงานต้องไปแก้มีงานต้องไปทำนะครับอาจจะค่อนข้างจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ห่างนิดหน่อยแต่คนโสดเนี่ยได้เปรียบนะครับ ต่อไปครับในเรื่องของ การเดินทางในเรื่องของมรณะนะครับท่านอาจจะต้องฝ่าฟันอะไรหลายอย่างฝ่าฟันหลายๆสิ่งนะครับอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักใจนะครับแล้วก็การเดินทางไปแก้งานหรือการเดินทางไปไกลๆเนี่ยก็อาจจะพบกับปัญหานะครับไม่ค่อยคล่องติดขัดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของ สุภะนะครับความสำเร็จชื่อเสียงของชาวราศีมังกรผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำครับ ชาวราศีมังกรเป็นไพ่Six of Wands ครับSix of Swords นะครับก็ช่วงนี้ครับต้องเรียกว่าท่านเองต้องอาจจะต้องทำงานโดดเดี่ยวทำงานด้วยตัวเองเลยเป็นตนเป็นที่พึ่งตนโดยชัดเจนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ว่าต้องไปแก้ปัญหาทางไกลหรือมีเกณฑ์ใครที่เป็นเซลล์อาจจะยังปิดงานไม่ได้อาจจะต้องไปหลายๆรอบหน่อยไป 6-7 รอบเลยประมาณนี้เลยนะอาจจะต้องเหนื่อยหนักเหนื่อยหน่ายกับการงานสักนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วว่าเป็นอาทิตย์ที่ท่าน 9-16 ตุลาเนี่ยชาวราศีมังกรมีเรื่องปะปนหลายๆอย่างนะครับทั้งดีทั้งไม่ดีนะแต่มองว่า6ดาบเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับเป็นเรื่องของการปัญหาที่ต้องได้รับการจัดการนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเรื่องการงานโดยตรงนะครับชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะครับในอาทิตย์ที่ 9-16 ตุลาคมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นไพ่สเตรงครับเห็นไหมโหต่อเนื่องกันเลยท่านต้องใช้ความอดทนพอสมควรความอดทนสูงแล้วก็ค่อนข้างจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาเยอะจนกว่าจะสยบปัญหาได้จนกว่าจะสยบสิงโตตัวนี้ได้นะครับต้องบอกเลยแต่มันจะดีสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายทำมาค้าขายเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นค่อนข้างจะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านนะครับท่านอาจจะขายดีขึ้นแต่เหนื่อยมากในสายตัวเทียบขาดเลยแต่นำมาซึ่งเงินที่ดีนำมาซึ่งรายได้ income ที่ค่อนข้าง work เลยนะชาวราศีมังกรนะครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรนะครับโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โชคลาภเป็น4เหรียญนะครับอาจจะมีเงินเข้ามาให้ท่านเก็บมากยิ่งขึ้นหรือเงินที่ลงทุนกองทุนหรือเก็บไว้ฝากธนาคารเนี่ยอาจจะได้กินดอกเบี้ยได้กินดอกกินอะไรประมาณนี้ให้ท่านว่าได้เป็นค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆนะครับก็มีเงินพอเก็บเลยเรียกว่าเงินเก็บของท่านจะออกดอกออกผลเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไพ่สุดท้ายนะครับชาวราศีมังกรนะอุปสรรค ที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดนะครับความลับนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ต้องบอกว่าอย่านิ่งนอนใจนะครับอย่าเพิ่งขี้เกียจต้อง active ตัวเองความขี้เกียจของท่านหรืออยากจะอยู่เฉยๆเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะในอาทิตย์ที่9ถึง16 ตุลาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่เกียร์ให้เต็มร้อยใส่ไฟให้เต็มร้อยนะครับและจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับชาวราศีมังกรครับผมก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะครับดวงวันที่9ถึง6ตุลาเนี่ย ก็จบคำทำนายไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับไพ่ยิบซี by หมอเจด้วยนะครับทาง YouTube Channel นะครับแล้วก็ TikTok นะครับชื่อเดียวกันเลยครับไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ครับ The Lottery Band นะครับย้ำว่าลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับวันนี้ไปก่อนครับ